สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้เอิญมาอัดคลิปนะคะ ก็คือสิมาแต่งหน้าให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ทุกคนคะมื้อนี้แต่งหน้าด้วยโทนสีชมพูบ่ได้ใส่บิ๊กอายนะจ๊ะ เพราะว่าเอิญสิกินตำบักหุ่งก็เลยบ่ได้ใส่นี่ก่อนเฮาแต่งหน้าเฮาใส่อเมทิเซรั่มนะคะอเมทิเซรั่มสามร้อยเก้าสิบบาทเฮ็ดให้หน้าใสกระชับเต่งตึงคือดีมากนะคะ ทุกคนอันตามด้วยรองพื้นเจ้าหญิงนะคะ คือเก่าคือเดิมของเฮาเบอร์หนึ่งนะคะ ราคาสี่สิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาฟองน้ำก็หาซื้อได้ทุกสาขาคือกันค่ะ นี่นี่ตึ๊บตึ๊บเราทาไปบริเวณหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ ให้มันเนียนๆเข้ากันสิได้บ่โปะแตกนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็นี่ใส่ฟองน้ำเกลี่ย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 นะคะ ให้ผิวเฮาสม่ำเสมอกันนะคะ คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์ของเฮาก็คืออเมทิเซรั่มนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่สนใจอเมทิเซรั่มสามร้อยเก้าสิบบาทเอิญส่งฟรีนะจ๊ะ ใส่ดีอีหลีค่ะ ใครที่สนใจทักแชทเพจมาเลยก็ได้บ่ซั้นก็ทักแชทหรือทักไลน์เอิญก็ได้นะคะ เฟซส่วนตัวเอิญเอิญอารีอ่างคำหงนะนะคะ ภาษาอังกฤษเด้อค่ะเด้อ ไอ ดี ไลน์เดินสิทิ้งไว้ใต้ลิงก์เด้อค่ะเด้อค่ะ นี่เกียร์คอเกียร์หยังไปพร้อมเด้อ มื้อนี้มาในธีมภาษาอีสานเด้อค่ะ ภาษาบ้านเกิดภาษาถิ่นของเฮาเฮ็ดอิหยังก็ช่าง เป็นโตของโตเจ้าของดีสุดจ้า แล้วก็ต่อไปใส่แป้งพับนะคะ โบะโบะโบะเข้าไป ให้หน้าของเฮา matte ขึ้นกว่าเก่าเด้อจ้ะเด้อ ลงคอพร้อม ใส่แป้งเกลี่ยนะจ๊ะ เอิ้นบ่ใส่พับเด้อ เอิ้นใส่แป้งเกลี่ย ต่อไปแป้งนะคะ แป้งเย็นนะคะ เอิ้นมักที่สุดเลย เพราะมันสิได้เฮ็ดให้เฮาเย็นสดชื่น สดชื่น ต่อไปบล็อกตาเลยจ้า มื้อนี้มาในโทนสีชมพูบอกไปแล้วหว่างต้นคลิปว่ามาในโทนสีชมพู บล็อกตาสีชมพูไปจ้า สีชมพูพริ้งพริ้งเหลี่ยมมาบๆเลย แล้วก็ใส่สีบานเย็นค่ะ หาปลายหางมันใส่สีบานเย็นทั้งข้างล่างทั้งข้างเทิงนะคะ ทาเปลือกตาข้างบนแล้วก็เปลือกตาข้างล่าง ให้แบบย่างไปโอ้คือเหลี่ยมตาแท้น้อทาอุบาทว์อุเบศแท้น้อสินะ ข้างล่างด้วย ก็สิบ่ได้ใส่อ่าบิ๊กอายนี่ก็เพราะว่าเอิญสิกินตำบักหุ่งพอดีแม่ตำบักหุ่งให้กินข้าวเช้าพอดีนะ ก็เลยบ่ได้ใส่ขี้คร้านจกตาออก โอ๊ย เป็นตาอยากหัวคือหยังนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ใส่สีอันนั้นค่ะเหลี่ยมๆมันเขาเอิ้นว่าสีไฮไลท์นะคะแต่เอิ้นเอิ้นสีเหลี่ยมๆค่ะ ไล่ไปหม้องดวงตาเฮาหม้องลูกกะตานั่นล่ะค่ะ แล้วก็เขียนคิ้วค่ะ เขียนคิ้วเบอร์ดินสอเขียนคิ้วเบอร์ศูนย์ห้าคือเก่าค่ะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ซื้อได้ทุกสาขาเลยค่ะทุกคนค่ะ ปัดปัดปัด ไล่ดังตานี่ไล่ดัง ใส่ให้ไล่ไล่ดังให้มันแบบให้ดังเราแบบมีสันจั่งซี้นะจ๊ะ แต่ที่จริงแล้วคือบ่มีแต่คือในรูปต้องโปะไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มด้วยสีชมพูพิงค์นะคะ สีชมพูออกส้มอิฐนะคะ อันนี้เอิ้นแต่งในห้องเด้อค่ะทุกคนนี่ แล้วก็ทาลิปนะคะ ลิปกับเบอร์ศูนย์ห้าคือกันค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ปากบน ปากล่างให้เราให้มันมีเหมือนมันคล้ายๆเหมือนปากกระจับนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จะไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ เอิญจะไปถ่ายข้างนอกให้ดูด้วยนะคะ นี่คือในห้องนะคะทุกคน ใช้ไฟสีส้มนะคะ ไฟไลฟ์สดสีส้ม อันนี้คือข้างนอกนะคะ แสงแดด แสงธรรมชาติค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์